วันนี้จะเข้าป่าคนเดียวลองดูสิ เจอแล้วเห็ดเหลือง อู้ดีใจ โอ้จะแห้งอยู่แล้วเนี่ย เก็บเก็บเก็บ เป็นการเข้าป่าคนเดียวครั้งแรกของป้า เพราะป้าเป็นคนที่กลัวมาก แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเนี่ยเจอเห็ดด้วย ปกติจะไม่ค่อยเจอ มีแต่คนอื่นเขาเจอแล้วก็จะเรียกเก็บ อุปกรณ์พร้อม ไม่เคยเข้าป่าคนเดียวเลยเพิ่งจะเป็นครั้งแรกเนี่ย กลัวมาก แต่ป้าเข้าไม่ลึกหรอกเนี่ยข้างบ้าน เหลืองอีกแล้ว สวยๆ เนี่ย โอ้โหดีใจมากเลย ไม่เคยเข้าป่าคนเดียว เป็นครั้งแรกแล้วเจอเห็ดปกติเข้ากับ เด็กๆ เขาก็จะบอกว่าเออตรงนี้มีเห็ดนะมาเก็บป้ามาเก็บอะไรประมาณเนี้ย วันนี้ดีใจมาก